แปดโมงเช้า วันจันทร์ที่แสนสดใส แต่ตากู ลืมไม่ขึ้นจริงๆ เตียงดูดวิญญาณผ้าห่มเหมือนทากาว อาจารย์ static แม่งเช็คชื่อต้นคาบกูต้องตัดสินใจในอีกสามวินาที สมองกูหมุนติ้ว ยิ่งกว่าเครื่องคิดเลข เปิดดูโน้ตในมือถือที่จดสถิตไว้ ความเสี่ยงวันนี้คุ้มค่าแก่การตื่นไหม หรือจะยอมแลกกับการนอนต่ออีกนิด Static ขาดได้แปดครั้ง กูใช้ไปแล้วเจ็ดเหลืออีกหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ภาษาอังกฤษ ขาดได้หกครั้ง กูโดดไปห้าเฉียดชิวชิบหายชีวิตนิสิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่วันนี้กูไม่ไหว ขอนอนต่อละกัน เฮ้ย ให้เพื่อนอาจารย์เช็คชื่อยังวะ เพื่อนพิมพ์มาว่ากำลังเช็ค เชี่ยไปไม่ทันแล้ว ช่างแม่ง ใช้โควตาแม่งเลย Static ครั้งที่แปดลาก่อนเกียรตินิยม กูขอแค่หมดสิทธิ์สอบไม่ถามหา อังกฤษ ครั้งหน้าต้องเข้า แต่วันนี้ขอลาเตียงกูมันนุ่มกว่ากาวิเรียน ฝากเช็คชื่อด้วยนะเพื่อน กูรักมึง หมดโควตาแล้ว อาทิตย์หน้า คอยว่ากัน ขอเฟ